สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหัวหัวร้อนไฟเตอร์ อ่ะ วันนี้จะมาเป็นแข่งกันระหว่างหัวร้อนครับ ระหว่างนารุคามิกับรอยัลพาลาดิน
ครับ
อ่าครับ
แล้วไงต่อ
ก็ถอยลูกเต๋ากันเลยครับ
เอาถ่วงแสงไป
สามกับหก
ต่างกันเรา
หกเริ่มก่อนรอยันจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ร้อย
เดี๋ยวจะเป็นพนักงานมาเคาน์เตอร์เองไง
ยุ่งหน้าที่กู
เก็บสอง
ขอใบรางวัลนิดนึงนะครับชใครชนะได้มามานะครับ
เขาชื่อ
มาม่าเกาหลีไก่
ไม่อยากชนะแล้วเพราะว่ากินอิ่มแล้ว
เขาชื่องานบอกหัวนอนครับ
หัวร้อนครับก็คือมาม่า
ครับจริงๆ
หัวร้อนครับมาม่า
สวยมากครับ ผู้หญิงกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาม่าครับ
ครับ
อ๋อ เออ ไปเล่นตรงนู้นไป
กูกูควรจะหาไหม
เห็นหน้ากูเหมือนจมูกอ่ะขำดิ
ตกใจไม่เกี่ยวกับเรานี่วะ
รอย่อมพาดินเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ไม่ได้
โอ้ มือน่ารักมากเลยอะ
ผ่านเลย
ฮะ
ลงชื่อแข่งด้วยเจอตังค์
ไปลงเลย
เป็นจัว
เกลียดจดละ
เอามาตีมาเลยหมื่นสอง
ครับผม มีครับมีมีครับ
ประเด็นจั่ว
ลืมไปไปเช็คตรงนั้นมันแสงลงนี่หว่า
เออ พี่เต๋า
ไว้หมื่นสี่แวร์
ได้ครับ
ผ่าน
damage ยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหโอ้โห
จั่วอะไรวะเนี่ย
ใช้ skill เปล่า
ไหนดูมือสิ
เฮ้ยอย่าอย่าบอกพี่อย่าบอกแข่งอยู่แข่งอยู่
ไม่ได้บอก
ไม่เชื่ออย่างพี่อ่ะ
ไม่บอกหรอกเฮอรี่เขาเล่นเป็น
มันสี่แวน
เขาจะเขารับพลังไปแล้ว
เข้าเลยค่ะ เข้าเลย
ไป
คีพลัง
เฮ้ย
สกิล ตัวนี้ บูทฮิตแวนบาร์หนึ่งยัสโซ ยิงเกตศูนย์เอนเทิร์น
โอ้
เขาได้ skill พี่ไปแล้ว skill ไดบอร์ด
โอ้ยไม่ชะลอไรเลย
มือหนึ่งแหว
ได้ครับ
ฮิวพลังแหว
นี่
เยส
UVG ด้วย
ผ่าน
โคตรเบื่อสิ่ง
ยังซิง
มาเล่นกับโฟสบ่อยๆ AR อะไรก็ AR อะไรก็ซิงอันไมซิงอันไมโคตรน่าเบื่อเลย
สิ่ง
เฮ้ยไม่ได้ข่าวผมซิงมาผมซิงมาเจสไม่ใช่เหรอทีแรก
ไม่สร้างสรรค์ ก็ตอนนั้นอันไมไม่ออก
จริงมาเจตอันใหม่
ไรเจเนเรชั่นสไตล์
โอ้ ในที่สุดได้ได้เห็นตัวนี้สักที
รายแรกเป็น เอ่อ ชื่ออะไรวะ
อัศวินมังกรอัศนีบาโซลาส
ตีและบึ้มเรียนนะผม
ลงมา ลงมาอีก เยอะๆไปครับสองหกแวน
เป็นรอยยนที่บอร์ดสะอาดมาก
เข้าเลย
คือเขาจะรอเล่นท่าใหญ่เลย
เข้าเลย
ดูจากดูจากนิสัยแล้วหนึ่ง
ทิปโปคิก
เอ้ย เอ้
สอง
ย เอ้
สาม
ย
อ่ะ เส้นไหม
สิง
โคตรบอด
ใบใบสองใบพอดีครับ
สองใบพอดี ปาออกไปซะ
เรียบร้อยฮะ บินบินบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาให้ดูก่อนใบใบไปไหน
พีจีกับโซเลอร์
อ่ะ วางไว้แถวนี้แหละ
อ่ะตีหมื่นแปด
อ๋อมือหนึ่งเขาใช้จีการ์ดนะครับจีการ์ด
ยังไม่เข้ามาเลยค่ะ
มาเหรอ
พระดันจั่ว
เขาจีเบรกสองนะสไตล์
สไตล์
สไตล์เซนโบได้แล้วนะ
ใช่เหรอ
ให้จีการ์ดไง
ไม่ใช่อะ
มองดีๆ
หนึ่งสองมีอีกใบบนมือเปล่าวะ
โอ
สายแรกเป็นก้ราเบตนะครับผม
กาเบลดหรือกาเบช
กาฟิล
สกิลฐาน ตัวห้าพัน
บวกห้าพันห้าพัน
เนี่ยว่าแล้ว
เอาไปหนึ่งตัว
อย่างอุมอิมก็เล่นอยู่แค่นี้
สองหมื่นหกแวน
ไม่ให้ดูดไปเพอร์เฟกการ์ด
อืม
พีจีใบแรกไป
เฮ้ย
พลังข้าง
แล้ว
ไม่มันฮิวตลอดเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แรงนะพี่จอน
โคตรแรง
สามหมื่นเจ็ดแวนสกิลคาร์บัสหนึ่งสองขีด
มันไม่กัด
เดี๋ยว เรียกให้เสร็จก่อน
อ่ะ
มันไดโมตลอดเลยวะมันเล่นกันกี่ทีกี่
ไปไล่ดูแล้วอมอิ่มนี่ได้สองทิกเกอร์ตลอดเลย
เออ
เรียงทิก
นี่ขนาด DPI แล้วเนี่ยอะไรวะ
สองทิก
คีพลังแวน
อ่า
เก้าพันข้าง
เก้าพันข้าง
สิบสองไม่ใช่เหรอ
มันต้องตีแวน
เก้าพัน
ต้องตีแวน
ห้าพัน
อ่านด้วยอ่านด้วยอ่านด้วย
เขาผมโทษครับ
ผ่าน
ตัวตีสิบสองมันมีตีติดชื่อกับตีแวน
ตีชื่อมันตีอะไรก็ได้
แต่เพอโจว
อืม
แต่ถ้าตัวเนี้ยก็ตีตีแหวน
ต้องตีแวน
เพราะมัน GB หนึ่งบอกว่าตีแต่แวนแล้วบวกสองพัน
ดีเจียน
อ๋อ
มีสี่ใบพอดี ดอพีจีเมดเมด
อ้าว หน้าหายว่ะ
เก็บเกตสาม
เดี๋ยวนะ
หน้าสั่น
หน้าหายไปเลยครับผม
มันกับพี่โก้หน้าสั่นเลย
เอาเลย เจียนเลย
โก้ไหนระบุด้วย
เก็บสองมันมีโกเล็กกับโกใหญ่นะครับ
โอเคสาม โอเคสาม
แอดมินโก้ครับผม
ยีดี
เจอแบบนี้ใครก็น่าสั่นหมดแล้ววะไอ้สัส
อ่ะ เพิ่มไปอีกตัว
อ๋อ
หยุดได้หมดก็เอาเลย
หลุมหายสักใบหนึง
limit break van ชี้เพื่อน skill ฟรีทีหนึ่ง
แถวหน้า
ตีแถวหน้าทั้งหมด
แล้วก็ใช้ skill เมดบาสสามใช้ฟรี บวกสองพันแล้วตีหน้าทุกตัวตีสองสี่
ที่เหลือปล่อยคานิกาสองหมื่นเก้า
โอ้
คานิสอง
ใจเดียวนะ
อืมอันนี้ต่อ
หนึ่ง
เฮ้
สอง
โอ้ยทำไมได้อย่างนี้
ย
ฮิวพลังแหวก
และและดูฝั่งโน้นนะ ออกตลอด
เออ ออกตลอด
โอ้โห อะไรวะ
วางก็ได้มา
ไม่ไหวอะอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย ไม่เย็นแล้วดุ่มกูดิ
เอ่ออะ
พี่จอเขาได้บอร์ด
ตีไม่เข้า
ไม่ตีไม่ได้ใช่ไหมเพราะตีห้ามตีเรียใช่ไหม
ตีไม่เข้า
ห้ามตีหนีด้วย
ห้าตีเลียด้วย
ก็ดูดิโห อะไรวะ ตีแวนไหมเรียบแตก
คิดมีอะไรคะ
นี่ก็หลุมหายสิครับ
ฮิตจั่ว ฮิตจั่วฮิต
จั่วหลุมหาย
ที่หลุมหายสิครับ
ฮิตจั่วใบหลุม
เมื่อกี่ใบ
หลายใบ
โอ
โอ
หก้ใบ
้
หกใบ
อยู่ปะล่ะ
เฮ้ยแค่หลุม เอาหลุมไปให้เขา
พลังแวนจั่ว
บาสหนึ่งขอจวนหนึ่งก่อนเอามา
ก็ต้องซิงเซฟมัน
นี่สองใบ
อันนี้
เอาบายติงเซฟบายบายซิงบายซิง
นี่นี่นี่
เอ็นเทิร์น
เขาเดินเขาเดินจั่ว
พี่เล่น
สุดยอด
สไตล์
โอ้ย ซิงรัวๆเลยเว้ย
หนึ่งสองสาม
ไอสองเป็นเซนโบดราก้อนนะครับผม
เซนโบ
อุ้ยแม่งเดาทางง่ายมากเลยอะเล่นตามรูทตลอด
แต่ไม่ได้เอามา
คือของเอลไม
เฮ้ย
ต้องการทั้งกล่องเลยเหรอ
คิดแบบ
ไม่ให้คิด แล้ว
ข้างนี้หมดเลย
แล้วแล้วพี่มีได้ไงบ้าง
เล่นตามรูทตลอดอะเดาทางโคตรง่ายเลย
อยู่เซนโบรจะบวกเก้าพันช่างแม่ง
เด็กทั้งหมดอะ
มือหนึ่งแวนไม่สกิล
เฮ้ยเฮ้ยเขายืมสิบสามเขาคอนไลท์
Intercept
มีเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ได้บัตรไม่ใช่ได้บัตร
ตีแวนสามหมื่นแปด
การ์ดไหนหนึ่ง
อืม
เฮ้ย
เอ้ย
พลังข้างคือ
รออีกแล้ว ทิกเกอร์ออกตลอด
โอ
พลังข้าง
เนี่ยเห็นป่ะ
สักทีตึง
้ยออกตลอด
trigger แม่งออกตลอดเลยอะไรวะ
ออกตลอด
ตรงไหนต้องปิ
จอต้องปล่อย
สามหมื่นเจ็ดแวน
เท่าเดิมเลยวะ
สกิลคาร์บาร์หนึ่ง
ตรงไหน
สังเกต สังเกตเดียวออกออกโคตรขี้โกงเลยอะ
โอ้ พลังแวนครับ
โอ้
สงสัยได้ได้ฉายาใหม่แล้วอุ้มอิมทิกเกอร์ออกตลอด
ปุ๊บอิ่ม
เฮ้ยเขาเขาเรียกว่าอุ๋มอิ่มเลียง trig เว้ย
อ่าเนี่ย
เรียกมาหลังนะผม เรียกมาแถวหลัง
เรียกมาหลัง
เรียกมาหลังอ่ะ
ไม่เรียกนะ
เชิญแล้วก็จัว
เอาไงดี
ปล่อยเปล่าหวด
ตีอยู่แล้วไม่ต่อย
เฮ้ยเฮ้ย
รับบูชึ
ไตทำไม
รู้รู้พี่
รู้รู้
รู้แล้วพี่แหมแกล้งพูดแกล้ง
ระบูรอยัลด้วยใช่ป่ะ
เอ้ยทำไมมือมันเยอะจังวะรอยัล
พูด
อะดอขนาดนั้น
เขาไม่เรียกว่าเยอะ เขาเรียกมหาศาล
โอ้ย
โอ้ยไหว
แดง
สามแบบ
skill คิมสันก่อน ถอด soul หนึ่งเพราะมีมีเพื่อนอยู่ตรงกลาง ถอด soul หนึ่งบวกสองพัน
แล้วหน้าก็จะ
limit break ฟรีถึงที
น่าจะหายไป
หน้าจะหายไปตลอด
skill คิม skill วอร์มิเลียนสองพันและตีหน้าทุกตัว ตีไปสองหก
โอ้โหเต็มติ่งมาก
ปล่อยโดนขี้ขี้
ปล่อยหมดเลย
ต่อ trigger พลังชาทูล่า
เดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยวไม่เข้า
ว่าอีกมีทิกอีกเหรอ
เอ้ย
อ้าว
ก็คราวนี้ไม่มีนะ ไม่มีไม่มี
มันออกมาเยอะแล้ว
หนึ่งหก van hit จั่ว ตี counter blast หนึ่งเลือกตายหนึ่งตัวแล้วบายใบนั้น
เอาไงดี
มือมือดูมือก่อน
ดูมือดูมือ
มือเยอะกลัวอะไรวะโอ้มือโคตรเยอะกลัวอะไรวะ ป๊อตไม่เข้าท่าเลย
โอ้
อันนี้ไม่ได้กล่าวเลย
ไม่กัดนะ กัดปะ
ทีเดียว
การดรอบทีเดียว อยากให้สองทีมไหมล่ะ
พี่เนย
ไม่อยาก
end turn
กระเด็นจั่ว
จิงเซชัวร์
อ๋อ
สไตล์
เฮ้ย
เดาง่าย
เฮ้ย
มันไตว่ะ
จังเลย
โอ้
สกิลค่ะ เดน
ไอ้
แล้วเดี๋ยวมันจะต้องสองทิกอีกเชื่อกูไหม
ห้ามไปนั่นเถอะ
โอ้
ผมว่า
อย่าเพิ่งคาด
ยมุก
ครั้งนี้
หวังไป
เดิม
อย่าเพิ่งอู้วามใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าอู้วามอย่าอู้วาม
ไม่เย็นแล้วเว้ย ไม่เย็นแล้วเว้ย trigger กูออกลูกเดียวดูมันอีกสองลูกทุก turn น่ะ
หมื่นหนึ่งแวน
มันหนึ่ง
อยากจะให้กูเย็นจริงเหรอวะ ไม่เย็นแล้วอะ
ไว้
เสร็จไป
ตีไปสามหมื่นแปดสองคิก
พลาน
คนจริงไหนเขากาดกัน
วัดอิว
นี่ไอ้คนจริง
ทิ้ง
เอ้ย
ทิกออกสักทิกหนึ่ง
เอ้ยเอ้
โอ้โห
ย
เอว
บอกสักที
มันต้องรู้จักหมดบ้าง
ตีแวนเมื่อกี้
หมดบาร์แล้วนะ
สองหมื่นหก
สองพันหก
ไอ้นี่ติดติดอีก
นี่ก็ตายหาไป
หยุดไป
ตีแวนหมื่นสอง
ก็ว่าอยู่
สอง
จริงๆก็คือกูหาเรื่องแต่แรกมึงรู้สึกตัวน้อยกว่าจริงๆพอชนปุ๊บมึงต้องหันมากระชากของเลย อย่างนี้แหละ กูนี้เตรียมง้างไว้อยู่แล้วเอาใหม่เอาใหม่
ขอห้าพัน
มา
พี่เต๋าวัวจังวะโอ้โหใจเย็นพี่เต๋าใจเย็นใจเย็นผมก็ค่ายพี่เกงกัน
ไม่ได้กาดด้วยเดซไซ
โอ้
อืม
มือมันก็ยังหนาอยู่ดีแล้วกูจะเอาอะไรไปชนะวะเนี่ย ไอสัตว์ไดโมตลอดเลย
ย
พี่เก่าการ์ดมันกลับไปชนะ
ระวังพี่ต๊อดต่อยต่อยไม่รู้เรื่องนะมึง
ต้องเล่นแล้วล่ะ อย่างนี้พี่จอร์ด
เป็นไร
เล่นการ์ดอ่ะ
เล่นการ์ด
สุดยอด สุดยอด
ไม่น่าชนะเลย
เฮ้ย ได้คิคิเลย
เขาบอกว่า จะเพิ่งถอดใจ
อะไรอุ๋งอิงทำด้วยเหรอเนี่ยอุ๋งอิงเนี่ยนี่มันนี่มันอุ๋งอิง
หมานี่ โอ้
อุ๋งอิงมันหมาอะไร
พี่โกเขียน
อุ๋งอิง
พี่โกเขียน
กี่คนแล้วพี่แปดคน
ข้างนั้นไม่เขียว
ลงไหม ไม่เลย
ซัทราเยอะจริงๆ
สักหน่อยไหมเกอร์
ผมต้องรีบสั่งไม่ลง
ทอโซ่
ขอโซ่บวกสองพัน
สองพันอีกแล้ว
อ๋อไม่มีอะไร
เทคเพื่อนฟรี
ฟรีสองพัน
สองพัน
สองพันอีกที
ทำใจก่อน
เฮ้ย
พี่ต้องเมสซี่เลยก็ได้มั้ง
เฮ้ย
ก็ใช่
เต๋าไม่มี
สองหกหน้าทุกตัว
ไปกาดไหมจะได้เคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลงขี้เกียจไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็บอกตรง ไม่มีตังค์หมอบการ์ดกับดักที่หมอบไว้นะครับผม
ไม่ใช่
มีการหมอบไว้ก่อน
มือโคตรหนาเลยอ่อน
กูจะเอาอะไรไปจ่อมันวะเหี้ยมือแม่งโคตรเยอะเลย
เออ
แม่งแอบจั่วเกินปะวะ
เฮ้ย
อืม
พี่
ในดูในดูในกล้องเอา
พี่
อันนี้เท่าไหร่อะ
พี่ที่กาดข้างไม่ได้นะ
สองหก
อันนี้สองหนึ่ง
อันนี้คือจะกาดอะไรครับผม
สองหนึ่งสามหก
สองได้
ได้
มิด
เฮ้ย
ที่เหลือปล่อย
แล้วหนึ่ง
เอาว่าคุณไลบีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเว้ย
ตูม
ใบก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยคีว่ะ
คีย์พลังโวเทค
คิวลองวน
จะรีเกียน
เฮ้ย
เฮ้ย
มือมันเยอะ
โมจังวะ
คีย์พลังชาทูล่า มันมันต้องถึงทีกูมั่งแล้วล่ะเนี่ยดูมันออกดิ
เอาวะ
หมื่นหกสองคลิ
ข้างนี้เท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหนึ่ง
เห็นปะ
อ่าแสดงว่ามันไม่มีพีจีตีเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
อ่า
เหมือนเดิมเลียเลียหายไปเลย
อุ้ม
ทิ้งอะไรดีวะ
เห็นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีครับผม ไม่ได้หงาย
เพราะว่าไปนี่หมดแล้ว
เทิร์น
ถ้าได้จั่ว
เล่นอะไรดี
สไตล์
เฮ้ย
เล่นการ์ด เอาอะไรไปสู้เลยเนี่ย
ก็นานไป
อ้าวเกมพลิกครับท่าน
เขาจะบาสหมดเลย
สกิลบวกห้าพันตีแวนสองหมื่นหก
หนึ่ง เฮ้ยนารุจะกลายเป็นพอก็ได้
สองหนึ่ง สามหนึ่ง
ต้อง
หวัน
สี่หนึ่ง
สาม
ทำนะ
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้
นั่นไงกูว่า
ออก
ย
แล้ว
สักทิกไม่มี
เฮ้
โอ้แย่
ย
ตีแวนเหมือน
จัง
เสร็จหมื่น
กัน
โอ
ผ่าน
้
ไปนู่นแล้ว
เอาเธอแล้วก็จัว
ทำเทคไม่ทัน
เจเนเรชั่นสไตล์
โอ้ย ลูกใหญ่
คอนเควส
เก็บไว้ไหมคอนเทนต์แรกชนะได้จริงๆงงงง
เทคคอนเควส
แถวหน้า
หงายหนึ่งยิง หน้าบวกหมื่น
เฮ้ยไม่ไม่ไม่บายไม่บาย
อ๋อยิงอย่างเดียว
การการการเดี๋ยวเริ่มเลยก็ได้เดี๋ยวเจอน้องใจเสื้อแดง
หมื่น บวกหมื่น
ที่ยืนอยู่
อันนี้คือหนึ่งหมื่นอ่ะ
อืมหนึ่งก็คือหนึ่ง
ตี
พีจีค่ะ
อืม
โอเค
หนึ่ง
ได้
สอง
เฮ้
สาม
โอ้
ย
อ๋อฝั่งละหมื่นเท่านั้น
ย
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
บอย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย ชนะจนได
เกมพ้ลิก เกมพลิก
ไม่น่าพลิกหรอก
อยู่นี่หมดเลย
มารู้ไม่แปลกใจนะ
กาดตรงนั้นก็จบ
โอ้
โอ้
ไปตั้งนานแล้ว
เกือบไปแล้ว
เสียมือแค่สามสองใบในการกาด
อืม
โดนเอาทางง่ายไปหน่อยเนาะ
โอเคครับ
อ่ะ
เทคตรงนี้ก็ทำไม่ทันด้วย
โอ้ยโหลดโหลดโหลดอ๋อคุณไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับก็ครั้งหน้า
นารุคามิเป็นฝ่ายชนะ
เออชนะไอ้โพ
เด็กมันแพ้ทางอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ชนะไอ้โพโอ้โห แพ้ทางไล่บี้กูเกือบตายเลยนะเว้ย โอ้ มันได้สองได้ตลอดเลยนะเว้ย
อ่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ
ก็ไว้ครั้งหน้าเจอกันกับ
เอาได้พูดแล้วได้พูดแล้วได้พูดจบแล้ว
คู่ชิงนะครับ
ครับ